Everybody get your fucking hands up.
สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกครั้งนะครับกับ The One Slot นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกมนะครับ เกมวัวทองนะครับ หรือพี่บัวทองของเราเนี่ยเอง แล้วก็สำหรับวันนี้นะผมก็มีทุนเริ่มที่ เจ็ด เค เปิดเกมแรกเนี่ยผมก็เปิดไป สองร้อย นะฮะ เดิมพันไม้ไปก่อน สองร้อย เอานะฮะ ปั่นดูซิเขาเรียกอย่างเชิงก่อน อย่างเชิง อย่างเชิงว่าจะเป็นไง ดวงจะมาไหมวันนี้ นะครับ พี่บัว อันแน่ ใส่แว่นแล้วหล่อเกิน แน่ นี่ดูดูนี่วัวทองหรือปีศาจวัวก็ไม่รู้ หรือดูใส่อิ๋วมากไป แน่ว่าแล้ว มา โอ้ย อืม จาก เจ็ด เค นะฮะ เหลืออยู่ ห้า เค แล้ว <laughs> เออ มันกินเร็วเหมือนกันนะ นี่ไม่ใช่วัวทอง นี่ปีศาจวัวแล้วเนี่ย เออ ออกมาจากยุคไซอิ๋วป่ะวะ เอ้ย โอ้ย อุ๊ย วันนี้สงสัยดวงไม่มาจริงเนี่ยทุกคน มันมากระปิดกระปอย เพิ่มไป สี่ร้อย เผื่อมีอะไรดีขึ้นมา อืม สู้ไป อันแน่ เริ่มบวกแล้วฮะ เริ่มไม่กลัวแล้วผมเริ่มไม่กลัวแล้ว บวกไป บวกขึ้นไปอีก เราต้องให้ทะลุไป ตอนนี้มัน สอง เค เราก็อย่างน้อยก็ทะลุไป สาม เค โอ้โห อ่า เปลี่ยนเดิมพันแล้วนะฮะ เป็น สองร้อยแล้ว <laughs> แม่งเล่นแรงมากเลยอ่ะ อุ้ยวัว วัวทอง อย่าทำอย่างนั้น เฮ้ย เออ หมดก็หมดไปพันห้า พันสามแล้ว เหลือสิบ เฮ้ยอะ มา โอ้โห บิ๊กวิน โย เฮ้ยอะ แปด เค ครับผม เอาละโอ้โห มา บวกแล้วมีพลังมา สู้กูสู้เต็มที่ละขาดใจ มึงวัวก็วัวเถอะมา กูจะตีให้แว่นแตกเลย มา เพิ่มไปที่ สี่พัน นะครับ ไว้ โอ้โห แม่งโหดมาก ปรับกลับเป็น สองพัน นะ แล้วลุยต่อ เผื่อจะมีดวงกับเขาบ้างนะฮะ โอ้ย เกือบหมดตูดอะเอาจริง เฮ้ย เข้าว่ะ เอ้ยอ่า บิ๊กวินนะฮะ ว่าแล้ว แม่งต้องเข้า สามสิบ เค สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เจ็ดสิบ เค เฮ้ย อุ้ยยังเพิ่มอีกนะเรื่อยๆเนี่ย ไปเรื่อยๆ อุ้ย เก้าสิบ โอ้ย เจ็ด เค แสนหนึ่ง บ้าไปแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยกูปั่นเปล่าเดี๋ยวโอ้โห แม่งโคตรสุดยอดเลยครับ ชาโด super mega win น่ะ เจ็ด เค จากจะหมดอะ ไอ้เหี้ยกูได้มาได้ไงวะ โอ้โห แตกนะครับวันนี้ทุกคนแสนหนึ่งแตกครับได้ขนาดนี้แล้ว <laughs> กูควรเลิกอะจริงๆ <laughs> เอานะฮะก็คือจะพอแค่นี้นะฮะไม่งั้นโอ้โหเละแน่เลยแม่งหวุดหวิดเหงื่อออกหัวเลยนะทุกคนตอนแรกคิดแล้วหมดแน่นอน <laughs> โอ้อยู่ๆโอ้โหเสือกแตกให้กูแดกเสยเอ้ยสบายผมก็จะพอเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมากไปกว่านี้เนี่ยหมดแน่นอน <laughs> หรือเปล่าอาจจะได้ก็ได้ไม่แน่เนาะแต่ว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะที่ดูคลิปแล้วเนี่ยชื่นชอบผมก็ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม